เอาไป
อ๋อเอาครับผม มื้อนี้มาตามต่อเสี่ยจวนเนาะครับเนาะเสี่ยจวนเพิ่น เพิ่นฝันไปเนาะสะดอกเพิ่นสิออกอัลบั้มที่สองง่ายบ่ มาพ้อเพิ่นคือกันครับมื้อนี้ มาตามต่อแนวทางครับการเสี่ยงโชคแล้วครับเด้อเสี่ยจวนเพิ่นแบ่งปันโชคลาภให้ FC เอาผู้ใดที่รอคอยเพิ่นอยู่ก็ จะพลาดเด็ดขาดครับมาฟังครับ
ครับสวัสดีครับ FC ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับครับค
ะ
ครับ
รับครับครับครับ สิออกอัลบั้มชุดที่สอง
อืม เออครับผม
งวดเนี่ย ว่าสิ
อืม
เอามันคือฝันซาโพดอันดอก
อืม
แต่เป็นฝันงวดก็มันถึงคอนเลขสามตัว
สามตัวบ่ค่ะเสีย
เออเป็นฝันแบบขึ้นนี่นะฝัน
โอ้
โอ้
ล่าสุดเลยเด้
แล้วเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนเพิ่งฝัน
ดีเลยตัวนี้
เออฝันล่าสุดคือ
อืม
เดี๋ยวได้ออกอัลบั้มชุดที่สองวันนี้แหละเออ เดี๋ยวไอ้บอกความฝันเออไอ้บอกเรื่องจริงให้ฟังก่อนอันนี้
<laughs> ครับผม อา
เออบอก
เรื่องจริงบ่ค่ะเสีย
เออ
อ๋อค่ะ
อันนี้ไปตลาดเมื่อเช้านี่โอ้เมื่อวานนี่
ครับ
ไปตลาดเมื่อวานนี้ค่ะ
เออ เออมีคนทักทวงว่า โอ้ยอีอันเสี่ยจวนบ่ครับว่าซั่นเขาจะว่าโอ้ผู้ห้ญิง
โอ
อยู่ในตลาดบ่ค่ะ
ไปตลาดติ
เออในตลาด
ในตลาดค่ะท่านผู้ชม
เออไปพ่อเขาจะว่า ได้เลขว่าซั่นเออถือลอตเตอรี่นำเด้ว่าซั่นเอามันถือตัวไหนอีกอะดอก
อืม เอองวดว่าหั้น
เอาก็เออเอาก็ถือเลข78นั่นดิว่าซั่น
โอ
โอ้
ครับ
สามตัวท้ายบ่ค่ะ
สามตัวท้ายเขาจะเออเขาจะถือสามตัว878
เลขสามตัว ครับแม่นแม่น
แหม
เออเขาจะว่าเจ๊ฝันไปว่าซั่นถามผม
<laughs> เอ๊ะเอาวะ
โอ้ผมว่ามันถือตัวได้เห็นบ่ได้ เขาจะว่าบ่เคยถือลอตเตอรี่จักเทื่อเกิดขึ้นมาเขาจะว่า
<laughs> โอ
เพิ่นว่าโอ
เออ
้
เขาจะว่าจะ
้
อืมๆ
ซื้อมันมีชุดละชุด4ใบ
ครับ
เขาจะว่าจะเอา2ใบ
อา
78อ่ะ18มื้อนั้นเขาจะมัก18ที่ผมบอกว่า08 18 78เนาะเพิ่นได้ว่า
เออแม่นครับ แม่น
เพิ่นขอแบ่งกับเขาเขาบ่ขายแบ่งกันน่ะ4ใบน่ะ
ครับผม
วันนี้เพิ่นได้ว่าได้นั่นล่ะ ได้878แล้วทั้งหลายมันตรงกันเนาะ
อืม
โอ
เลขท้ายครับเลข้ท้ายสามตัว
เออเขาจะได้4 ใบเขาจะได้
โอ้
ซุปกุ้งเสียเบิ่งดู
<laughs>
อาหารแก้วกุ้งแก้วกุ้งโอ้
แก้วกุ้งแก้วกุ้ง
ที่บ้านแม่งปูค่ะวันนี้
เออ
คนน่ะโอ้ไทยฝาก FC มาสั่นเพิ่นว่า
เออมันมากินน้ำกันซื้อ แต่ละเขาจะได้878
<laughs>
878
32,000อะไรมันมา
โอ
ป้าโธ่
4ใบนะ
้
ใบละ4,000อะไรมันมาแม่นบ่
แม่นครับแม่น
เอาแม่นแม่น
อา
เออได้ 32,000รู้บ่เคยถือจักเที่ยว่าซั่น
แม่น อ
ในตลาดบ่
ืม
ในตลาด
ค่ะนี่เสียไปตลาด
แต่
เออไปตลาด
แม่นเพิ่น
ไปซื้อกุ้งมาแก้ว
เออ
<laughs> ซื้อกุ้งมาแจ่ว
เขาจะได้จำได้จำทรงผมได้ว่าซั่นป้าโทษ
เออ โอ้โธ
คือมาถาม่มันเนี่ยรอขึ้นได้เห็นพระเอก YouTube บ่ล่ะคือ
เขา
<laughs>
บ่ว่า
จะย่องก่อนอย่าเป็นลมอยู่ในตลาด อย่าเป็นลมทวนนอนเกียกอยู่หั่น
เออ
เอาตัวจริงบ้านได้เท่าตัวนี้ขึ้นรอแท้ว่าซั่นป้าโทษซั่นดอก
เออ
อย่า
ขา
เป็นนอนกิ่งอยู่หั่น
ขาอ่อนยวบเลยติ
เออ
<laughs>
ปลายองเลย
เออ
เออ
ล้มตัวเองแล้ว
บอกเลขกับแม่นรอกับรอมันยังว่าอีก
เออ โอ้ได้เงิน3-4หมื่นเลยติเสี่ย
เออเลยเขาจะเล่นเออเขาจะว่า อย่าเอาสิซอยจัก500ว่าจะเอาทับบุญแล้วจัก500โอ้บ่เอาบ่เอาบ่เอาหั่นดอก้
โอ ครับผม
บ่เอาดอกครับบ่เอาหั่นดอก
อื มๆๆ
อะไรเขาจะได้ซื้อ
อืม
เอาบักขามหวานจะเครื่องโลกกับพ่อละเออ
โอ
เขาได้ซื้อ้ให้ 60 บาท
โอ้ครับผมโอ
โอ้
ย
จังซี่นะ
้
สั่นแหล้วเนาะแม่
เออ
นๆๆ
บ่ได้จำทรงผมเลยเออจำง่ายๆนึงตัวครับปิดแมสเด้เพิ่นว่าบ่จำเสียงได้
เออ <laughs>
เอาบ่ได้เฒ่าตัวนี้ว่าซั่น
ครับผม
เออขึ้นรอได้อย่าไปนอนกิ้งอยู่หั่นดอก รอคือผู้ดีแท้ว่าซั่น
<laughs> เออ
ป้าเถอะมันหลายเที่ยวได้ไปเพิ่นก็ไปเส้นหันเขาก็เอิ้นใส่
เออ ครับผม
เออเสี่ยจวนบ่เสี่ยจวน
เออ
อยู่ อิหยังกับแมคโครก็แม่นว่า
อืม
คือดังแท้ปานดาราแท้ทางนี้
<laughs>
คันบอกเลขบ่ถูกก็ยังดังอยู่ติซั่นดอก
เอ อ โอ้ยก็ดีเออ
แต่ละได้เออวันนี้ได้สิเว้าอัลบั้มชุดที่สองเนาะแต่ว่าฝันซ่าเหลือเกินว่าคือมัน
ครับ อืม
ตัวเก่าบ่เลขซั่นดอก
อืม
อืม
คือไปสกลมากครับกับเจเล่านี่ล่ะมาแต่สกลแล้วไปพ้อรถเขาเจ้าตายแหมก็เลยจอดถามเขาเจ้าผู้เฒ่าสามคน
ผู้เฒ่าสามคนอันนี้ฟันบ่คะเนี่ย
ฝันอันนี้ความฝันเด้อเด้อ
โอ้ฝันฝันเนาะครับ
ค่ะค่ะ
เพิ่นฝัน
เออฟังความฝันแล้วตีซอยกัน
ครับผม
บัดนี้รถเขาเจ้าเพเลยจอดถามเพิ่นเพิ่นว่าไม่เมืองอุดรตลาดหนองบัวว่าซั่น
ครับผม
แล้วรถเขาเจ้ามีแต่บักหอยเต็มรถแต่รถเขาเจ้าเผาหักนั่นนะ
อืมเพิ่นแก่บักหอยมาเ
นักบักหอยบ่หอย
เออ
พิ่นแก่บักหอย
เขาเจ้ามาส่งว่าซั่น
โอ้
บัดนี้เขาเจ้าได้อั่นผมได้ถามเขาเจ้าเขาอาศัยไปนำแนวว่าซั่นผมได้ให้เพิ่นขึ้นรถนำ
ขึ้นรถ
ครับผม
ขึ้นรถปิกอัพคันนี้ล่ะ
ขั้นไหนคะเสีย
คันนี้ครับคันปิกอัพครับ
อืมฮ้วย
คันนี้ค่ะท่านผู้ชม
โอ
เออคือเป็นจังซั่นนั่นดอกให้เขาเจ้าตีเบิ่งเนาะ
้ โอ้
ได้เอาขึ้นไปแบบนี้ค่ะในความฝัน
บัดนี้เขาเอาขึ้นรถมานำกันบัดนี้ผมบอกเขานั่งข้างหน้านำกันผู้เฒ่าสามคนเขาจะได้นั่งอยู่ข้างหลังเต็มรถเลยได้บักหอยบักหอยปังใหญ่ๆเห็นไหม
ครับผม
หน่วยใหญ่ๆ
หอยโข่งหอยปังหอยปัง
เออหอยโข่งหอยปัง
อืม หอยโข่งนำบ้านเรา
แต่แล้วเขาจะอาศัยมาผมว่านั่งข้างหลังกันเพราะว่าผมเปื้อนผมเออผมเปลี่ยนว่า ยัดเปลี่ยนหน้ารถเพิ่นนะ
ครับผม
โอ้
เพิ่นเลยก็เลยมาว่าลงตาหนองบัว ลงตาหนองบัวบัดนี้เพิ่นว่าเอาน้ำจักบาทผมว่าบ่เอาน้ำจักบ่เอาดอกครับว่าดอก
อืม
เขาอยากได้เอาบักหอยกวาดลงใส่เข่งใส่เข่งไปไว้หน้าร้านขายยาอยู่ตลาดหนองบัว
อืม
เอาเดี๋ยวเอาบ่เอาเงินสิเฮ็ดจังได๋บัดนี้เพิ่นเลยเอาบักหอยให้ผมถุงหนึ่งบาท
อืม
ผมว่าค่อยโค้งทุ่มนึง
เออให้ถุงหนึ่งใส่ถุงหิ้วมาให้ผม จังซี้สิตีจังได๋บาท
อืม อื
<laughs> ขนาดได้ให้บักหอยมาถุงหนึ่งว่าผมบ่เอาเงินนำ
ม ครับผม
บัดนี้สมมุติว่าอันนี้ตีผมสิตีแบบจั่งซี้ดีบ่จั่งซี้น่ะ
ครับผม
เออผมว่าบักหอยมันสิเป็นห้าบ่หรือเป็นหก
หอยเออ
เออ
เออเนาะ
ให้ผมถุงหนึ่ง
เออ
ว่าหอย
เออบักหอยปังใหญ่ๆ
คือสิเป็นหาเสีย
เอาหอยก็เป็นห้าเป็นหกเนาะหอย
หอยเด้อ
อ๋อ
หีบเนาะ
หอยหีบ
หอหีบ
ห้าหก
เออ
อ๋อเอาลองพิจารณา
สิมาให้ผมถุงหนึ่งแหม
ครับผม
ให้ผมถุงหนึ่งโอ้เสียดายหลายมันงวดก่อนคือสิถูกคักเนาะ
อืม
อ๋อ
15เลยเด้องวดบางหนึ่งมันบักหอยถุงหนึ่งแม่นบ่
<laughs>
15เลยเด้แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
พอสิถือเขาเลข3ตัวเขาสิเป็นเก้าหาแล้วผู้เฒ่าแม่นบ่
อืม อืม
ที่นั่งอยู่เทิงรถมันบ่บักหอยเต็มหมดแม่นบ่
อาเออๆ
เขาจะเป็น395เขาสิถือเป๊ะพุ่นตัว <laughs>
<laughs> เออ
เออว่า เออว่าบัดนี้มันคือฝันซ่าแท้มันคือเป็นจังซี่คือสิออกตัวเก่าบ่ผมเลยยังมาเว้าให้ฟังนี่ล่ะ
เออ โอ้ อืม
15มักบ่ ตัวเก่า
บักหอยถุงหนึ่งเอาให้
เออ แต่ผู้ชายอยู่ผู้เฒ่า3คนธรรมดาผู้เฒ่ามันตีเป็นเก้าแม่นบ่ล่ะ
ผู้เฒ่าสามคนผู้ชายหมด
แม่น
มีแต่ผู้ชายติ
อืม
เออแต่มันงวดก่อนโอ้395เพิ่นนั่งอยู่ข้างหลังเราหอยเต็มรถผมเลย
อืมอืม
บอกเรียกรถ
จังซี่
อาผู้เฒ่าก็93
เออเก้า
อืมหรือ 5
มัน 3คน
เนาะ953จั่งซี้บ่โอ้ก็ตัวเก่าเนาะ
จังว่า เออมันเป็นตัวเก่าคือขี้ร้ายแท้เลขซั่นดอก
เบิ่งจั่งใดก็ได้ <laughs> เออ 953ผู้เฒ่า
เออเลขอิหยัง อัลบั้มชุดที่2คือเลขตัวเก่าคือบ่งามแท้ก็สิว่า
อืมอืม
9ผมสิตีแบบนี้ได้บ่
ตีแบบไหนคะเสีย
เออๆเสียว่าจั่งใด
มัน3คนเนาะ
ครับ
ผมตี3แล้วก็ถุงหนึ่งก็1ซะ1 3 1 5บ่
อืม อืม
มันออกล่างแล้วออกเอาบนเลยบาด
ขึ้นบนติ
เออเอาบนเลยพี่ พี่น้องพิจารณาเบิ่งให้เอาบนบ่
อื ม
ตีถูกบ่บ่ 315เอา
อืม
ตัวไอ้เขาเจ้าซื้อตัวละ10บาท20บาทบ่ต้องลงล่างเลยนะ
อืม
เนาะ20บาทก็ได้หมื่นนึงเลย315เนาะเฮ้ยเอา 915นำ
อืม อืม
โอ้ยเลขอิหยังมันก็คือบ่งามแต่คือเป็นตัวเก่าหั่น
อืม
อืม เอาทะเบียนรถอั่นเสี่ยนี่เด้
เฮ้ยจะเป็นทะเบียน
หือจั่งใด
เจารณาเบิ่งติ
อย่างมาคือมันแก่ใส่รถคันนี้คือมันจังได
เออ
เนาะ
6
652
อืมมันสิ
เอามันก็คือเลยบอกไว้มันเป็นหาเป็นหกเนาะเออแม่นอีหลี
<laughs> ทั้งห้าทั้งหกแม่นบ่น่ะ
เออ
มีนำกันเด้อน่ะ4 6 5 2
อืม
แต่ว่าเสียมักในใจตัวใดค่ะ
อืม
เพราะว่าผมตีเป็น15แหละ
โอ้ตีว่าตีตัวเก่าที่ว่า
โอ้
ตีเป็นตัวเก่า
อัลบั้มชุดที่สองนี่บ่
อัลบั้มชุดที่2คือขี้ร้ายแท้ซั่นว่า
อืม
เพิ่นสิถูกบ่ห่านี่
อืม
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 ลองอ่ะไอ้ FC ลองซื้อเบิ่งเนาะ
ครับผม
แล้วมันก็บ่งามดอกแต่ก็ซื้อไว้จัก20บาทคือ10บาทเนี่ย
อืม
เออห้ามันฟุกคือของเพิ่นสี่ใบเลยเนาะเสีย
เออ เออห่าเพิ่นได้
เนาะ
ท่วงผมอยู่ตลาดอย่าให้ผมล้ม เออว่าตั้งหลักเนาะ
<laughs> โอ๊ย
จำทรงผมเจ้าได้อยู่
เอา
อย่าจวนตัวนี้มัน
เอาแบบเผาขนเลยติ
เออ มันถือคนว่าบ่เคยถือลอตเตอรี่จ้าเทียนเกิดคือคนมา
<laughs> โอ้ยเนาะครับถูกก็ถูกกัน
เพิ่นสิแบ่งคน บุญวาสนาอยู่เด้เนาะคนเฮาเนาะเป็นบุญวาสนา4ใบเขาบ่แบ่งขาย
อืม อืม
เราก็ได้เนาะ
เออแล้วซื้อ500 บาทแล้วมันมีเงินเท่านั้นล่ะ
ครับผม
ได้ถือซ้ำ
อืม
<laughs> คือแม่นโพดก็จะพูดถือ้
โอ แม่นแม่น
แล้วมันถือตัวนั้นก็คือบอกว่าถือไข่เป็ดไข่ไก่ข่อยเนาะ
อืม
คือมันสิออกตัวเก่ามันสิตัวเก่าของเจ้าของที่ตัวนั้นอีกซะละเนาะ
อืม อืมเอาให้ FC
เดี๋ยวผมให้ FC ตีเอาเนาะ
เออ FC ที่เอา
ลองมาพิจารณาซอยกันเนาะค่ะเสีย
เออลองพิจารณาเบิ่งเด้อ
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆเสียว่า315เนาะค่ะเนาะ
เออ315ก็ผู้เฒ่าเนาะ915นำเนาะ
915
อืมผู้เฒ่าติ
งามบ่ เออซื้อไว้อย่างละ
ผู้เฒ่า
เศร้าคุณเศร้าเนาะเสีย
เออเศร้าคุณเศร้าฮะมันนั่นบ่ต้องลงล่างเลย
อืม
มันสิออกตัวเก่าฮะมันก็บ่แน่ดอกเนาะมันลูกกลมๆอาจเขาสิหมุนไปทางไหนก็ตกมาหม้องเก่าก็สิอีกล่ะเนาะ
ครับผมอืม
เรียกพี่บ้าถืออีกก็ว่าอยู่
<laughs> อืมเอาครับผม
315เด้อไอ้ FC พิจารณาเบิ่ง
อืม อืม
ผมมักล่ะผมว่า
เออ
ก็แต่มันบ่งามดอกแต่ผมมัก
ครับผม
มันฝันจังซี่เด้
เออมันฝันเราเอาความฝันเราติ
เอาความฝันเด้ผมบ่มีเลขอีหยังเนาะผมก็มีแต่เลขความฝัน
อื ม
ที่ว่ามันมีเลขอันนี้เขาอันหมู่เขาให้มา
อืม
ตัว
ตัวเดียว
บ่เลขเขาเจ้าเนี่ย งวดก่อนเขาเจ้าให้มา15 17 89
โอ้สาม
หนึ่งห้า
สามคู่งวดวันนี้มีห้าคู่เด้อเขาจะว่าซื้อแล้วทาเอาโลดว่าซั่น
อืม อืม
แล้วเขายังบ่ใครบอกผมดอกสามงวดนี่ล่ะ
ซื้อแล้วบ่ต้องกลับติ
บ่
รอเอาเลย
เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเดี๋ยวเขาส่งมาให้ตั้งแต่มื้อนั้นวันที่ ผมว่าแนวผมบ่มักของคนเนาะผมก็บ่ใครเอาของผู้ใดเด้
อืม
เนี่ยเขาส่งมาวันที่7มกราเห็นบ่
ครับผม
7มกราอันมีอะไรก็
โอน
15 17 89
หนึ่ง 151789โอ้เพิ่นได้มาสามคู่หนึ่งตัวนี้
เออ15 17 89 เออสามคู่งวดก่อน
เข้าเต็มๆเลยเด้เนาะ
แม่นงวดนี้เด้อเพิ่นเอาให้มา
เลขล่างเข้าล่างครับ
เดี๋ยวงวดสิมาเนี่ยเขาให้มาอะไรมี25บ่ นั่นน่ะ
มีตัวใดแหน่
เทียบขึ้นมา
25 35 85 80มีแค่นี้แหละเสีย
เออ
25
85
เดี๋ยวมันบ่ให้มันเออ เขาพิมพ์มาเมื่อวานนี่
25 35 85 80
อืม
อืมเอ๊ะยัง83น่ะ
อันนี้83เขาก็มาการไว้อีกตัวหนึง83 เขาให้ห้าคู่
โอ้มี โอ้ครับผม
เออให้ห้าตัว
อืม
งวดก่อนน่ะเขาโทรเอาเขาบอกผมว่ามันออก2 28 เออเขาว่าเลขมา2เอาไล่จะ2หาไปมา29เออมันออก
ครับผม อืม
28กับ15 19เนาะ
อืม
เออว่ามันเขาบอกผม15แต่เขาบ่มัก
ครับผม
เออนี่แหละเดี๋ยววันที่7 มกราเขาส่งมาให้ผม
อืม อืม
เพราะว่า เรียกเขาว่าเขามีที่มาของเขาอยู่เขาแก่เขา
ครับ
เขาสื่อโดนๆเขาจะบอกหรอก
อืม
แล้วก็สามงวดนี่แหละเขาบอกมา
เห็นตรงกันที่เทียน่ะ
เอ้ามันก็ตรงกับของผมแปลกอยู่เด้เนาะเอ้าผมเอาตรงกันตอนนั้นเขาก็หาสองเขาก็สองหา
น่ะ เอาสองเอาสองห้า เออ นั่นน่ะตรงกันเด้น่ะ
เออเนาะลืมเบิ่ง
กับเลขรถเสียน่ะ 5225น่ะ
ก็ยังว่าเขาเจ้าแม่นๆเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าได้โลดจังซี่
อ
เขาเจ้าได้โอ้นึกว่าเอาแกก็ได้อยู่2แสนกว่าบาทว่าเหยียบฮอด200,000หลายเกินแล้วล่ะ
ืม อืมโอ้
นั่นล่ะเขาเจ้าซื้อเลขเขาเจ้าซื้อว่ามันบ่หลายดอกหาตัวจะซื้อโลดว่าซั่น
คนมั่นใจเนาะ ครับผม
ที่เด็ดๆเขาเจ้าว่ามี8กับ5ล่ะอันนั้นสิวิ่งอะนะเขาเจ้าอันนี้เลขผู้อื่น
โอ้ อืม ครับ ครับผม
เลขผมก็คือบักหอยว่า บ่เป็นไข่เด้องวดนี้บักหอย
<laughs> เออ
มันก็เนาะ
เออที่แรกเขาเจ้าเอาให้แล้วผู้เฒ่าน่ะเอาให้แล้วถ
เออุให้ผมถุงหนึ่ง
งหนึ่งแล้ว อืม
ขึ้นล้างรถคันนี้
เออ
อืม
ว่าผมบ่เอาเงินนำเพิ่นเด้เอาบักหอยผมถุงหนึ่ง
เอาบ่ห้อยโอ้ครับผม
เอาไปลองเบิ่งดูคือมาแต่อยู่หนองบ่อคืออยู่หนองบ่อหนองหานนี่ล่ะ
โอ้ผ่านมา
เออผมก็ผ่านมาผมมาแต่สกลนั่นนะ
พ้อผู้เฒ่าติ
เออ พอรถเขาเจ้าเข้าหักเขาเจ้าเลยว่าขออาศัยไปนำแหน่จังซี้แหม
ครับผม อืม
แต่ว่ามันสิแม่นบ่
ครับผม
ลองซื้อเบิ่งอัลบั้มชุดที่สองเด้อนี่อย่าลืมเด้อ
<laughs> อ๋อ
AFC เพิ่นถูก
ครับผมครับผมเอา
เออ อย่างละ20บาทก็พอละมันสิ
อืม
มันยังหาเงินยากเนาะ
อืม
เศรษฐกิจจังซี่ผู้ใดก็
ถือว่าสิรวยโพดติ
หวังตั้งแต่เสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
อืม ลอง เสี่ยงไว้ลองเบิ่งนะครับเนาะ
เออก็เสี่ยงไว้ลองไว้จัก20บาท
ครับผม
เออ เออ20 บาทก็ได้หมื่นอยู่ดิ
อืม
ได้หน่อยนึงเด้
อ้าว
บ่มันเลขตัวเก่ามันบ่งามเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
อยากให้เพิ่นถูกกันนะ
ครับผม
จั่งใดก็
อืม
ผมฝันบ่เคยพลาดปานนี้จักเทื่อนะแต่เก่าหั่นดอก
อืม
งวดบ่นึงอะเพิ่นยังว่าเฮียคือบอกแม่นแท้ผมแม่นอีหยังผมยังบ่ถูกอยู่
<laughs>
เขาเจ้าได้78 878 แม่ได้ 32,000ก็เลยเอาขามหวานให้ผมได้เอาน้ำเพิ่นครึ่งโล
อืมครับแม่นแม่นๆ เออครับผมเออ
เอ อ60บาทนั่นล่ะผมบ่เอาเป็นเงินผมบ่เอาหั่นจังซี้นะ
<laughs> เออครับผมเอา
เออจังว่าให้ FC พิจารณาเบิ่งแหน่เด้อให้มัน
เออ ครับ
อยากให้ร่ำๆรวยๆ
ครับผม
ทุกคนนั่นล่ะ FC ก็ได้
อืม
ลองซื้อเบิ่ง
อืม
ฝากเนี่ย
อืม
315เนาะ
อ
ถ้าชอบก็อะไรนะเสีย
ืม
ถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ทิ้งไปเนาะตัวนี้เนาะ
อืม <laughs>
เออให้มันเข้ากับความฝันเจ้าของจั่งเอา
ครับผม
เออให้เชื่อมั่นเจ้าของเด้อ
ครับผม
FC เอ้ยให้เชื่อมั่นเจ้าของ
อ๋อ
ซื้อน้อยๆเด้อ
เสียหน่อยๆให้
อืม
รักน้อยๆขอให้นานๆ
<laughs> เออ
เออ หามันมีอัน
อืม
ของดีมาให้เนาะแต่ละงวดก็ได้
ครับผม อืม
ติดตามกันเลย
ความฝันบ่แน่เด้อความฝันคนน่ะนะ
ค่ะ
ครับ
เออหา FC หาลางคนก็ฝันแม่นก็ความฝันเจ้าของก็อย่าถิ่มเนาะ
ครับผม
แม่สมพรเราฝันได้
เออคือแม่สมพรงวดนั้นเพิ่นก็ได้เนาะ <laughs> 15และ95เพิ่นแ
อื
ได้
หม
ม
คักได้แน่
เนาะ
เรา
เออ159ใบพุ่นเนาะ
19ใบ
อืม
59เพิ่นนั่นน่ะโอ้95เพิ่นเนาะ
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะมันก็บ่แน่เด้
เขาซื้อมา
ก็ฝาก FC เด้อ15ครับ
ครับผมครับผมเอา
15 เออเอาจังซั่นล่ะเนาะ
ครับผมเอา
ค่ะ
เออให้ FC เราด้วยนะ
เอาขอบคุณหลายๆ
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
หลายๆครับ
ค่ะ
ครับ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 
ครับ ขอบคุณสำหรับแนวทางคุณเนาะครับเนาะ เอา เอาครับ
ไปทายเพิ่นเบิ่งนั่นรถเกิดลืมตัว
ครับผมมาเบิ่งรถดูบาดนี่
เออฝันเกี่ยวกับรถที่มันสิออกคือ
เออ ทะเบียนรถเสียครับ
1991 ซะเนาะ
อ่า
แม่นบ่ล่ะ
อ่า
เออฝันเห็นรถมันได้บอกไฟสิบ่ได้หลายอยู่ติ
เลขเด็ดเด็ดยังก็เสียอันหาตัวนะเอา
ไปเขียนไว้เพิ่นเบิ่งเลย
เขียนไว้ให้แน่
ครับผมอันนี้เป็นทะเบียนรถเพิ่นนะครับเด้อ
แม่นแม่นอีหลีเลย
ทะเบียนรถเสียเพิ่น
นี่มันไม่เหยียบเพิ่นเอามาให้เพิ่นว่าวันที่7มันตัวมา 15 17 89แม่นบ่
4652 ครับ 4652ครับที่ว่า
นี่เด้ อันนี้ว่านี่เพิ่นว่า
ฮับผู้เฒ่าขึ้นมาเนาะครับเนาะ
ว่าสิมานี่มี5กับ8เด้อหาตัวใส่เอา
ครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ
แต่นี่ มี 25 35 85 80แล้ว 83 อีกตัวนึง
สำหรับคลิปนี้ครับ
นี่ล่ะเออเราซื้อซ้ำนี่ถูกเลย
สวัสดีครับ